อต่อนนี้ไปโอนดาเพิ่มพึม้นพิสูจน์สมณเนได้เรรนดาญายโยมพุทธบริษััิรับฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานวันนี้ได้พูดถึงพุทธานุสติกรรมฐานแล้วก็พอพูดถึงนิมิตถึงนิมิตของฌานคือนิมิตอย่างพระพุทธรูปถ้าเรามองเดียวสีเหลือง แต่ความจริงถ้าดูไปดูไปพิจารณาไปเห็นภาพไปในที่สุดถ้ายังเป็นสีเหลืองอยู่ยังถือว่าเป็นอุปจาระสมาธิเบื้องต้นถ้าต่อไปต่อไปสีเหลืองจะคลายทีละน้อยละน้อยละน,น้อยคลายไปหาขาวจนทั้งขาวผ่องใสจริงๆิจริงที่ว่าเต็มอุปจาระสมาธิ แล้วก็ในตอนนั้นตามหลักปฏิบัติท่านได้ฝึกกำลังใจว่านึกถึงภาพพระพุทธรูปให้อยู่สูงขึ้นไปภาพพุทธรูปก็จะสูงให้ไปยยอยู่ทางซ้ายอยู่ทางขวาอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังจะเป็นไปตามนั้นแล้นึกขอรัตน์นายให้ภาพพุทธรูปใหญ่ขึ้นภาพใหญ่ขึ้นตามต้องการ อยนึกใภาพเล็กลงภาพก็จะเล็กลงตามตรงการอย่างนี้ชื่อวเต็มกำลังของอุปจารสมาธิคำว่าอุปจารสมาธิก็คืออุปจาระชานคำว่าอุปจาระชานก็คือหมายว่าใกล้จะเข้าถึงฌานสมาบัติแลวต่อไปถ้าภาพรูปนั้นกลายเป็นแก้ว เป็นแก้วใสทั้งองค์อย่างนี้เป็นชานแต่อย่าลืมว่าการทรงสมาธิก็ดีการทรงฌานก็ดีจะอยู่ไม่นานนักสักประเดี๋ยวเดียวภาพก็จะเคลื่อนก็จะหายไปนี้การที่จะทรงฌานทรงสมาธิได้ดีจริงๆก็มีการฝึกเป็นพิเศษเขาฝึกการตั้งเวลา อย่างสมัยก่อนถ้าไม่ได้ใช้ในาฬิกาไม่ได้ใช้นาฬิกาปลุกท่านใช้เอาสตางค์เข้าไปติดเข้าที่เทียนแล้วก็จุดเทียนหลับตาภาวนานึกถึงภาพอะไรก็ได้ตาตามต,ตามกรรมฐานนั้นนั้นว่าติดใกล้ๆก่อนแต่เมื่อเทียนหลน่นเต้งแอบสตางค์หล่นออกมาสแสดงว่าเทียนไม่ไปถึงสตางค์แล้ว ก่อนที่เทียนจะไหม้ไปถึงจะพยายามควบคุมอารมณใจไม่เคลื่อนไปที่อื่นให้ทรงอยู่ในส่วนของสมาธิแต่การทําอย่างนั้นก็ไม่เยวั่วนช่วงวันต้องทำกันหลายๆวันให้จิตชินการติดเทียนใกล้ๆอย่างนั้นต้องทําจนชินในที่สุดเมื่อนั่งเริ่มนั่งปั๊บจิตจับสมาธิได้ทันทีทรงตัว แล้วก็ไม่เคลื่อนไปไหนจนกว่าไฟจะไม่เทียนไปถึงสตังตตังหลน่นต่อเมื่อมีความจำนาญมากขึ้นก็ยับให้ยาวลงมาตามลำดับฉะนัันเวลานี้เราจะใช้เวลาตั้งตั้งชั้สนีการตั้งเวลาก็ได้การทรงสมาธิต้องฝึกเป็นมิเศษแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดถึงอ,อาการของอุปจารสมาธิ คำสมาธิประาการตั้งใจตั้งใจนึกถึงพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติตั้งใจเห็นสีพระพุทธรูปเป็นสีเหลืองเป็นเกสินเรียบิตกะกะสินตั้งใจรู้ลมให้ใจเข้าออกด้วยอ,อนาปานุสตินี่การตั้งใจก็สุอแล้วแต่กำลังใจจะทรงได้นานหรือไม่นาน ต่อมาการตั้งใจได้แต่ะยะเวลาเล็กน้อยอย่างภาวนาก็ดีพิจารณาก็ตามแล,แล้วรรู้ลมให้ใจเขาออกก็ตามใช้เวลาได้เล็กน้อยจิตก็เคลื่อนไปอย่างนี้ท่านเรียกว่าคณิกาสมาธิพอ,อสมาธิมีกำลังสูงขึ้นมีการเอ,อิบอิ่มมีความปลื้มใจมีความเต็มใจไม่อิ่มในเบื่อในการทำ อย่างนี้เข้าถึงเขตอุปจารสมาธิพอถึงอุปจารสมาธิคือสมาธิเฉียดชานถ้าตามลักษณะการปฏิบัติเรียกว่าปีติปีติแปยความอิ่มใจเกิดขึ้นการถึงปีตินี่จะมีความเอ,อิบอิ่มใจไม่อยากอิ่มไม่อยากเบือ่อไม่อยากเลิกอยากจะทำเรื่อยๆตั้งใจทำสมาธิอะไรก็ได้เหมือนนั้น บางทีทำงานทำการอยู่มือกำลังทำงานใจเริ่มตั้งสมาธิขณะทำงานสมาธิก็ทรงตัวแต่อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะักก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าการเข้าสมาธิได้เร็วการเข้าสมาธินถ้าเร็วเท่าไรก็ยิง่งดีอย่างนี้ถือว่าเข้าถึงปีติพอเข้าถึงปีติแล้วขอบันดาท่านพุทธบริษัททุกคน ควรจะทราบว่าอาการคบปีติจริงๆนะมีห้าอย่างเรื่อาการคบปีติที่ก็มีหลายคนที่มีความไม่เข้าใจพอถึงอาการคบปีติเข้าบางคนก็หนักใจบ้างทุกข์ใจบ้างคิดจะเป็นอะไรอยากจะเลิกซะบ้างอยากจะทําให้ใครตัวบ้างความจริงถ้าสมาธิถึงตอนนั้นมันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ว่า,าการเขปีติก็เป็นไม่เหมือนกันทั้งหมดทุกคนบางคนก็สัมผัสอย่างเดียวบ้างบางคนสัมผัสสองอย่างสามอย่างบ้างอาการกขปีติจริงมีห้าอย่างก็มีพวกมีพวกปรรถนาพุทธภูมิเข้าไปถึงขั้นสูงจึงจะผ่านปีติทั้งห้าอย่างอาการกขปีติอันดับแรกก็คือหนึ่งขนพองสยองกล้าว ในหมายความว่าขณะที่ภาวนาอยู่สักครู่หนึ่งประเดี๋ยวหรือประเดี๋ยวเดียวกว็าตามจะมีอาการขนลุกสู้ซาทั้งตัวแต่จิตใจเริ่มไปสุขมากขึ้นอาการอย่างนี้แปลการก็ปีปติตอนที่หนึ่งจากนี้นบรรดาญ,ญาโยมและท่านผู้ทักปฏิบัติทุกท่านจะบึงทราบว่าเวลานั้นอาการขนลุกสู้ซาเกิดขึ้นเ็าตาม แต่ว่าจิตใจจะมีความเป็นสุขมากสมาธิจะทรงตัวมากให้ทราบว่านั่นเป็อาการของปีติไม่ใช่อาการผีหลอกบางคนก็เข้าใจว่าเบียอาการผิดปกติอยากแช่าการนั้นเลิกไปแต่ถ้าว่าถ้าอาการเขาสมาธิยังทรงอยู่ขณะนั้นลําด,ดับนั้นอาการนั้นก็จะปรากฏอยู่เวลาที่ถดสมาธิ แต่เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็จงอย่าใจาครับบังคับเพราะนั่งปั๊บอาการอย่างนั้นยังไม่ปรากฏก็คิดอยากจะให้มันปรากฏอันนี้จิตฟุ้งซ่านใช้ไม่ได้ก็จงอย่าสนใจเดมันอาการจะปรากฏหรือไม่ปรากฏก็าตามเรามีหน้าที่รู้ลมให้ใจเข้าออกมีหน้าที่รู้คำภาวนาก็ตั้งใจจับที่ลมให้ใจเข้าออกจับที่คำภาวนา ในขณะที่จิตเข้าถึงปีติตอนนี้เป็นอุปจาระฌานจิตเริ่มเป็นทิพย์ตอนที่จิตเป็นเริ่มเป็นทิพย์นีอาจจะมีภาพปรากฏทางใจแต่ว่าเราคิดว่าเป็นทางตาบางท่านเห็นภาพสีเขียวบ้างสีแดงบ้างสีเหลืองบ้างบางทีก็เห็นภาพเป็นพระพุทธเจ้ารอยมาบ้างพรทรูปลอยมาบ้าง เห็นเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นวิมานบ้างภาพทั้งหมดที่ปรากฏในพระจิตเราเริ่มเป็นทิพย์แต่ได้ว่าภาพที่ปรากฏขึ้นี้จะมาแป๊บเดียวก็หายไปทุกคนยังอย่าสนใจในภาพความจริงที่หายไปในภาพของไม่ได้หายที่หายไปคือกําลังใจเราเห็นภาพเ้าเกิดความตกใจจิตสดุด ลดจากสมาธิส่วนนั้นต่ำลงมาก็ไม่สามารถจะเห็นได้อารมณ์ใจที่ไปทิพย์ก็มีอยู่จุดเดียวเฉพาะอุปจารสมาธิฉะนั้นขอทุกคนมาปลายกรุภาพอย่างใดอย่างหนึ่งเ,เกิดขึ้นจงอย่าสนใจในภาพอาจิตเข้าหันเข้ามาจับรู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาไปตามเดิม ให้สังเกตว่าถ้าจิตเรายังทรงระยะนั้นมีสมาธิระยะนั้นภาพจะยังอยู่ถ้าจิตเส้นสมาธิลดต่ำลงมาภาพจะหายไปตอนนี้ก็มีความสําคัญในคนบ้ากับตอนนี้ก็มากถขาติดในภาพเคยเห็นภาพสวยสดงดงามก็เริ่มติดใจในภาพในตอนวันหลังๆเริ่มปฏิบัติใหม่ ตั้งใจนึกอยากจะเห็นภาพมันก็ไม่เห็นในเมื่อไปเห็นก็มีความเวัยนมั่นเพียรมากขึ้นนั่งนานเข้าปฏิบัตินานเข้าไม่พักไม่พออยากเห็นภาพมันไม่เห็นในที่สุดกินไม่ได้นอนไม่หลับเกิดอาการความกลุ่มเป็นโรคประสาทอันนี้ต้องระวังเรามีหน้าที่อย่างเดียวต้องไม่สนใจในภาพ ให้การอยากมาจิตฟุ้งซ่านต้องสังเกตให้ดีว่าภาพที่เราจะพึงเห็นเป็นในการที่เราไม่ต้องการอะไรเลยเป็นในการที่เราต้องการรู้เฉพาะลมให้ใจเข้าออกกับคำภาวนาเมื่อจิตรู้เฉพาะลมให้ใจเข้าออกรู้เฉพาะคำภาวนาวเวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ใจก,ก็เริ่มเป็นทิ์ ในเมื่อรมณใจเริ่มเปนทิพย์ก็สามารถเห็นภาพที่เป็นทิพย์ได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้ตอนนี้ตระงวนแนกาจเขาปีติที่สองคือ,อน้ำตาไหลปีติขั้นที่สองถ้าภากวดกับใครอย่างนี้จะมีน้ำตาไหลเพราะเริ่มทำสมาธิจิตเริ่มเป็นสุขเข้าถึงจุดนี้แล้วน้ำตาจะไหล แต่บางคนมีปีติทรงตัวเมื่อเลิกจากเจริญสมาธิไปแล้วไปคุยกับใครเข้าจิตเกิดความปลื้มน้ำตาไหลบางคนมารายงานบอกว่าร้องไห้แต่ความจริงไม่ใช่ร้องไห้ร้องไห้นี่แต่อา,าการของการเสียใจและดีใจเกินไปเสียใจเกินไปจึงร้องไห้ต่การอย่างนั้นแปลการก็ปีติกรรมาฐานคือความอิ่มใจ ดังนั้นขอบรรดาท่านพุทธบรัษัททั้งหลายถ้าอาการอย่างนั้นประปากฏขึ้นมันยันน้ำตาจะไหลก็ปล่อยให้มันไหลไปจีรว่าขณะที่ขนลุกสู้ท่าก็ตาน้ําตาไหลก็ตาเวลานั้นจิตเป็นสุขคือเข้าถึงปีติมาถึงปีติก็เข้าสุขเป็นอาการใกล้จะถึงฌานตอนนี้อาการที่สามของปีติก็มีการโยกโครงร่างกายโยกโครง เวลาเริ่มทำสมาธิพอจิตใจเริ่มจะใช้งานได้พอเริ่มเข้าทุกปีติปีต,ต,ติมีกำลังสูงขึ้นร่างกายจะโยกไปโยกมาโยกข้างหน้าโยกข้างหลังบางทีโยกไปหัวก็ใกล้ะจะถึงพื้นแต่มันก็ไม่ล้มมันก็เงยไม่ได้เองแล้วโยกซ้ายโยกขวาเป็นตน้นอาการอย่างนี้ก็มีหลายๆายคน ที่มีความเข้าใจว่าเกิดอาการวิปริตวิปริตกับร่างกายอยากจะให้เลิกความจริงไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นได้เมื่อขณะใดถ้าจิตเข้าทั้งปีติส่วนนี้แล้วจิตมีความเอ,อิบอิ่มจิตมีความสุขเข้าถึงขั้นที่สี่ของวัตถุมชานกำลังจะเข้าวัตถุมชานอยู่เป็นความดี ก็ไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวลว่าร่างกายไปโยกไปโยกมาโยกมาโยกไปยังไงก็ช่างของมันเพราะการจะเริญกรรมาฐานเราต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุขคําว่าจิตเป็นสุขหมายความเวลานั้นกิเลสไม่ยุบจิตจิตห่างจากกิเลสเมื่อจิตห่างจากกิเลสกังวลมันก็ไม่มีมีรมความสุขร่างกายเป็นไงก็ช่าง ถ้าปีติก้าวสูงขึ้นไปอาการโยกทางร่างกายจะไม่มีหรือว่าถ้าจิตลดลงจากปีติส่วนนี้อาการโยกก็จะไม่มีเหมือนกันฉะนั้นถ้ามีอาการโยกไปโยกมาโยกมาขางร่างกายก็ปล่อยไปตามเรื่องคุมใจไว้ทรงตัวอาการทรงใจคุมใจทรงตัวสังเกตว่าขณนะนั้นถ้ายังมีความเอิบอิ่มอยู่มีความเพิ่มใจแปลงกายเขาปีติ เวลานั้นพร้อมๆกับความอิ่มใจเกิดความสุขอย่างยิ่งยอดยิ่งเป็นความสุขที่เราไม่เคยไม่เคยพบวาริการก่อนอย่างนั้นเข้าถึงสุขของกรรมาฐานนปฐมไม่ชานและต่อไปก็อาการของปีติข้อดีสีนี่เจะยกว่าเปิงคาปีติปีติข้อดีสีนี่ถ้าตามแบบท่านบอกว่าจะมีการตัวลอยขโมยอากาศ แต่ส่วนที่ปฏิบัติจริงๆจะเต้นฟรึงปังคงคลางคล้ายๆกระปุกแระบางรายก็มีการยืนขึ้นบ้างทําท่าน,นู้นทําท่านี้บ้างแต่ว่าจิตเป็นสุขจิตมีความเอิบอป่นจิตมีความมสุขมากและบางท่านเหมือนนั่งแล้วพระจิตทรงตัวในด้านนี้ก็ตัวลอยขึ้นบนอากาศถ้าตัวลอยมันก็ลอยสูงแต่กําลัง อย่างเรื่องวิหารนี่มีเพดานถ้ามันลอยสูงขึ้นไปทิ่สาไปกระทบเพดานมันจะกระทบเบาๆมันก็อย่าลอยกลับมันดั้งที่เดิมตามเดิมมันจะไม่ไปไหนใอ,อาการนั่งเรศงตัวเหมือนเก่าทุกอย่างร่องรอยเดิมจะไม่ขาดในการเต้นเหมือนปลุกพระก็ดีในการตัวลอยบมืยอกาศก็ดีเป็นเป็นปีติที่สี่เขาเรียกว่าเพนคาปีติ นี่ถ้าอาการเป็นอย่างนี้จิตมันก็เป็นสุขมากขึ้นขอจงอย่าอย่าอย่าคิดว่าอยากจะเลิกจากมันก็ปล่อยมันไปถ้าจิตสูงขึ้นไปก็าอาการนี้ก็จะหมดจะยังโงนจะเลิกไปต่อไปก็เป็นอาการข้อปีติที่ห้าที่เรียกว่าพระาปีติ <c oughs> อาการาปีติที่ห้านี้อันดับแรกจะมีความรู้สึกว่ามีความสดชื่น เป็นพิเศษร่างกายจะรู้สึกว่าร่างกายใหญ่จะสูงขึ้นหน้าตาจะใหญ่ขึ้นหน้าตาจะใหญ่ใจจะสูงเป็นความรู้สึกนะแล้วก็จะมีเหมือนจะค่ยๆลมออกจากร่างกายริ้วริวริวรวรวกายจะเบาขทีตีหน่อยลหน่อยหน่อยหน่อย,นอยในที่สุดถ้าถึงที่สุดก,การกรรมฐานับีติกองนี้จะมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่เหลือเลย ทางร่างกายจะไม่มีความรู้สึกเลยจะมีรู้ความรู้สึกว่าหน้ากับหัวมันโตใหญ่เป็นพิเศษ,ษแต่ก็จะมีความสุขอย่างยอดเยี่ยมจิตจะมีความปราบเริ่มจิตจะมีความสุขมากอาการอย่างน,นี้แต่การเขาปีติที่ห้าที่เรียกว่าปรนนาปีตินี่มาเขาบัรดาญาโยมพระบิษัทรับฟังอีกทบัทบทกันอีกข้งหนึ่งว่าการาปีติที่ห้าคืนหนึ่ง ขนพองสยองกล้าวคือขนลุกโซซาสองน้ำตาไหลาสามร่างกายโยกโครงสี่ตัวลอยขึ้นบปประกาศห้าการทราบสันเอเป็นนั้นว่าปีติทั้งห้าอย่างนี้ก็จะไม่ปราแกว่าทุกคนทั้งห้าอย่างเว้นไว้แต่ว่าท่านคนนั้นจะเป็นนักปฏิบัติเพื่อปรารถนาพุทธภูมิ และก็เป็นพุทธภูมิขั้นสูงใกล้บารมีเต็มจะต้องผ่านปีติทั้งห้าอย่างนี้เพราะพุทธภูมิเป็นหรักวิชาครูจำเป็นต้องไปสอนคนอื่นนั้นอะไรจะมีบ้างต้องเอาทบหมดเมื่อการทั้งปีติทั้งห้าอย่างแล้วคุมก,กำลังใจแบบสบายอย่าสนใจกับอย่างอื่น อย่างนี้ถ้าเข้าถึงปีจิตก็จะเข้าถึงฌานเป็นของง่ายแล้วใกล้มากพอจิตเข้าถึงปีติคือมีความอิ่มใจสังเกตให้ดีนะหลังจากนั้นไปอารมณ์ก็จะมีความสุขอารมณ์มีความสุขยอดเยี่ยมจุดที่อารมณ์มีความสุขทั้งยอดเยี่ยมจิตก็จะมีการทรงตัวไม่นึกถึงอาการภายนอก นอกจากคำภาวนาและร่วมรู้ให้ใจเข้าออกหลังจากนั้นจิตจะเข้าสู่ระดับของฌานปฐมฌานถ้าจิตเข้าสู่ระดับของปฐมฌานก็สังเกตได้ว่าหูเราดินเสียงภายนอกทุกอย่างอย่างเวลานี้อย่างนกร้องนอกร้องเราได้ยินคนพูดเราได้ยินเขาร้องรำทำเพลงเราได้ยินแต่ว่าเวลานั้นทั้งหมดระหู หหวได้ยินแต่ใจไม่ํำคาญในเสียงอย่างนี้แปลาการของมอัธมาานถ้าหรับสำหรับ,บการแนะนำกรรมฐานทั่วไปก็ยุติแต่เพียงเท่านี้นะตอนนี้ไปก็ขอแนะนำการปฏิบัติเรื่องมโนยิธิ <c oughs> ที่พูดมาเมื่อกี้นี้เป็นกรรมฐานทุกระดับทั้งสี่หมดจะต้องมีอาการเหมือนกันต้องรับรู้รับทราบไว้ก่อน สำหรับมโนยิทธิที่บรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติอยู่เวลานี้เป็นหมวดที่สามของกรรมฐานที่เรียกว่ามโนยิธทธิแปลว่าบีริษทางใจการปฏิบัติระดับแรกก่อนจะภาวนาพระญาติโยมทั้งหมดตั้งใจแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวงทั่วจักรวาลทั่วโลก ให้มีความรู้สึกตั้งกำลงใจว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนสัตว์ทั้งโลกไม่มีสัตว์ตนใดไม่มีบุคคลตนใดที่เราจะเป็นศัตรูกับเขาถ้ามีกําลังใจคิดนี้อารมณ์ใจใจะเป็นสุขในเมื่ออารมณ์ใจเป็นสุขแล้วหลังจากนั้นขอบรรดาแต่พุทธบริษัติทุกคนตั้งใจรู้ลมไม่ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวก็รู้ให้ใจออกยาวก็รู้ให้ใจเข้าสั้นก็รู้ให้ใจออกสั้นก็รู้เอาแค่รู้ <c oughs> หลังจากนั้นก็เริ่มคําใช้ธรรมรารบาาควบคู่กันไปครรมบาาก็มีความสำคัญเพราะเป็นเครื่องโยงใจคิด กำหนดให้ทราบว่าเราจะมีสมาธิแล้วไม่มีสมาธิขั้ขนะที่รู้ลมใจเข้ารู้ลมให้ใจออกเราเรียกกันว่าอนาปานุสติกรรมฐานถ้าหากว่าเรารู้คำบรรณาด้วยคำบรรณาก็คือใช้คำบรำบรนาว่านะมะพา,าทะใช้คำบรรณาสี่คำให้ใจเข้านึกว่านะมะให้ใจออกนภะทะ เวลาที่จิตเข้าไปรู้ลมหายใจเขาออกต้นฉอจงอยาบังคับอารมณ์ใจอย่าบังคับร่างกายเพราะร่างกายให้ใจแรงก็ตามให้ใจสั่นเบาก็ตามปล่อยไปเรื่องของร่างกายถ้าเอาใจถ้าไปบังคับร่างกายว่าให้ใจเบาเกินไปเรารู้น้อยให้ใจแรงแรงยานี้จะเหนื่อยผิดจิตฟุ้งซ่าน รวมความว่ารู้รมหายใจเข้าออกพร้อมคำภาวนาควบคู่กันไปให้ใจเข้านึกวันนะมะจะเอาเนื้อพระทะในการเจริญกรรมฐานบทนี้จะต้องได้ทกุยานก่อนคําว่าทิพย์จะคุยานไม่ได้แปลลูกตาเป็นทิพย์คำว่าทิพยานหมายถึงความรู้สึกทางใจใคล้ายตาทิพยานนี่แปลววารู้ แล้วเพราเรามีร่างกายเนื้อกรมีตาเป็นทิพย์ไม่ได้ไม่เหมือนเทวด,ดานางฟ้ารูปปุ่มถ้ามีร่างกายเป็นทิพย์ตนก็มีตาเป็นทิพย์ได้ <c oughs> ค,คําว่าทิพย์กุญแจเกิดนี่ไม่ได้เกิดระหว่างภาวนาจะไม่เกิดระหว่างรู้ลมหายใจเข้าออกจะเกิดขึ้นต่อเมื่อจิตว่างจากกิเลส มันอาจจะว่างโชคคราวเลิกแล้วกิเลสเกาะใหม่ก็ไม่เรื่องเรื่องของร่างกายเรื่องของจิตใจแต่ตอนปฏิบัติให้มันว่างจากกิเลสขณะได้ทันเวลานั้นจิตสะอาดจ,จากกิเลสน้อยความเป็นทิพย์ก็เกิดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกแต่จิตไม่เห็นภาพการเห็นภาพแต่จิตเห็นไม่ใช่ตายเห็นถ้าความจิตสะอาดจากกิเลสไปกลาง จิตจะเห็นภาพแต่ว่าเห็นภาพไม่ชัดเจ็ดจิตมีความรู้สึกเห็นภาพไม่ชัดเจนนะักถ้าจิตสะอาดถึงที่สุดจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพมากถ้าต้องการให้จิตสะอาดไวๆจิตสะอาดมากๆก่อนภาวนาขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทหาทางตัดกังวลในร่างกายซะก่อน ให้มีความรู้สึกตามความจริงว่าความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับเรามันมาจากร่างกายตัวเดียวความหิวเป็นทุกข์เพราะเรามีร่างกายถ้าไม่มีร่างกายเราก็ไม่หิวความหนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นทุกข์ก็เพราะมีร่างกายถ้าไม่มีร่างกายเราก็ไม่หนาวไม่ร้อนความป่วยไข้ไม่สมบายเป็นทุกข์กับเพราะว่าเรามีร่างกาย ถ้าไม่มีร่างกายความปวดไข้ไม่สบายก็ไม่มีความตระหนาไม่สมหมางเกิดขึ้นเพราะเรามีร่างกายความตายเกิดขึ้นเพราะเรามีร่างกายก็รู้ความว่าความทุกข์ทั้งหลายแหล่ที่ปรากฏกับเราก็คือมีร่างกายถ้าเราต้องการความสุขก็ต้องพยายามปฏิบัติตามคําแนะนำของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระใช้เป็นวิพัฒนาญาณแต่ความจริงก็ใช้เปราสกุลผีว่าริจาวสังขาราแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปายธรรมจะทำนิโเม่าเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปอุปัชิตวานิรุชันติเกิดข,ขึ้นแล้วก็ดับไปเตสังบูปะโมสุขโขการเข้าไปสงบกายนั่นเชี่ยวเป็นสุข ในก็หมายความถ้าเราต้องการความสุขจริงๆในพ้นจากความทุกข์ก็ต้องเป็นคนไม่มีร่างกายคนไม่มีร่างกายจะมีได้อย่างไงก็มีได้เฉพาะหนึ่งเราตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉดระหานโดยเฉราะอย่างนี้เป็นอย่างยิ่งเวลานี้เราจะไม่ห่วงร่างกายร่างกายจะปวดจะเมื่อยไปเรื่องเป็นธรรมดาเขาร่่างกายร่างกายจะแก่เป็นธรรมดาเขาร่่างกาย ทางไธรรมดาร่างกายจะป่วยไข้ไม่สมบายธรรมดาของร่างกายร่างกายจะตายเป็นธรรมดาของร่างกายในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องแก่แก่ก็มีป่วยพันธุกรมีตายต่อจากนี้ไปเมื่อร่างกายนี้สลายตัวไปเราต้องการจิตจุดที่มีความสุขใหญ่มีแความสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์ก็คือพรนิพานหลังจากนั้นจิตใจขขงบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะมีความสุข อารมณ์จะสะอาดจากกิเลสแล้วก็เริ่มภาวนาภาวนาให้ใจเข้านึกวันนะมาใ,ใจออกในวาทะาถ้าเป็นอย่างนี้นะเวลาที่จะใช้กำลังทิกพยานจริงจะมีสภาพแจ่มใสมากในวันนี้เวลาวิธ,ธีเวลาปฏิบัติเมื่อบรรดาจำพุทธบริษัทเริ่มปฏิบัติตั้งวงกับปฏิบัติ ต่ดับแรกผู้แนะนำจะให้แนะนำให้ภาวนาประมาณสิบนาที <c oughs> หลังจากนั้นแล้วก็จะมีคนเข้าไปแนะนำขณะที่มีคนเข้าไปแนะนำในขบันดาแต่พุทธบริษัทคนถ้ามีคนไปนั่งข้างหน้าก็าดีรือไปนั่งกลางวงกว็าตามขอเวลานั้นทุกคนเลิกจากภาวนาท,าทันทีไม่ต้องภาวนาแล้วเลิกจากการรู้ลมหายใจเข้าออก ปล่อยใจตามสมบายจะเอาใจเข้าไปรับฟังคําแนะนําของผู้แนะนำผู้แนะนํำจะแนะนําในการตัดก,กิเลสขณะนั้นเขาจะแนะนำในธรรมะในด้านของการตัดก,กิเลสเห็นโทษของกิเลสขณะที่เราตั้งใจฟังคําแนะนําอยู่เวลานั้นใจของทุกคนจะว่างจากกิเลสอารมณ์เป็นทย์จะเกิดขึ้น ต่อมาเมื่อผู้แนะนำเห็นว่ามีความปเป็นทิพเริ่มทรงตัวเ,เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ขา้างหน้าบ้างท่นก็ถามอย่างนี้ให้ทุกคนร่วใช้ยอมรับทักถือกำลังใจเป็นสำคัญให้ถือความรู้สึกเป็นสำคัญท่านก็ถามว่ามีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ขา้างหน้าบ้างถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีอย่ายั้งตัว ไม่ต้องกลัวผิดเพราะลมที่มีความรู้สึกแรกจะตรงตามความเป็นจริงเสมอแต่ก็ถามว่าท่านได้อยู่หน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้ามีความรู้สึกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตานนั้นถ้าว่าเวลาที่ฝึกกรรมาฐานพระเอเวเดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีพระก,ก็ดีท่านมาสง่งเคราะห์มากพลก็ท่านก็ถามว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไร ถ้ามีความรู้สึกอย่างไงตอบตามนั้นแต่นี้ห็ว่าบังเอิญท่านที่ได้สมาธิมีความเป็นทิพย์แจ่มใสท่านมีความรู้สึกกะระเพ้าก็เห็นภาพชัดจเจนแจ่มใสมากแต่คนที่ได้มีจิตสะอาดเล็กน้อยปานกลางจิตจะมีขนะคุยความรู้สึกจิตจะเห็นภาพไม่แนนักถ้าท่านจิตสะอาดน้อยจิตมีความรู้สึกแต่เมินภาพให้เชื่ออารมณ์ของจิต แ้วต่อไปครูก็อาจจะแนะนําให้ต่อจิเลสอีกครั้งหนึ่งเพื่อความสะอายคุจิตยิ่งขึ้นหลังจากนั้นเขาจะพาไปสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกไปที่พระจุรามุนีจีริสถานอันเป็นสถานที่นรัมสกาขอยเทติวดาด้วยลมแล้วลก็ในที่นั่นท่านจะพบพระพุทธเจ้าพระรหันพรมเทวดา หลังจากด้านถ้ามีกําลังใจแก่กล้าเขาก็จะพาท่านปฏิพานนี่เฉพาะท่านที่ฝึกใหม่นะถ้าฝึกเก่าเขาใหพาท่องเที่ยวไปในพบต่า,า,างๆเพื่อการซักซ้อมสมาธิอรบรรดาญ,ญาโยพุทธบริษัทุกคนเวลานี้ก็หมดเวลาที่จะคุยตอนนี้ไปเขาต้องท่านตั้งใจสมา,า,สสมา,ามมทานศีลสมาทานมัจจะทาน